สีขาวทิ่มเบี้ยออกไปครับ สีแดงกิน สีขาวใช้ม้าขึ้นกิน สีแดงทิ่มเบี้ยไล่ สีขาวใช้ม้ากินรุก สีแดงใช้ม้ากินม้า สีขาวเอาเบี้ยกินไล่ สีแดงหลบ สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงขยับม้า สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงทิ่มลงมา สีขาวเดินเบี้ยริม สีแดงทิ่มสวน สีขาวกิน สีแดงกิน สีขาวหงายเบี้ย สีแดงเดินกินเบี้ยอีกฝั่ง สีขาวเอาเบี้ยนอกกินเข้าเบี้ยใน ฝั่งสีแดงใช้เรือเดินเข้ามา สีขาวใช้ขุนผูก สีแดงเอาโคนกินเบี้ย สีขาวใช้เบี้ยกิน สีแดงเอาม้าตัวหลังขึ้นมากิน สีขาวเอาม้าเข้าแลก สีแดงกิน สีขาวจึงขยับเอาม้าไปไล่ สีแดงใช้โคนผูก สีขาวถอยเบี้ยหงายกินเบี้ยคว่ำ สีแดงกินเรือ สีขาวใช้เบี้ยกิน สีแดงเดินม้า สีขาวขยับขุน สีแดงเดินเรือหลบ สีขาวขยับโคน สีแดงหงายเบี้ย สีขาวจึงถอย สีแดงขยับเรือกลับลงมา สีแดงรุก สีขาวหลบ สีแดงขยับเรือ สีขาว กิน สีแดงเดินเรือ สีขาวหงายเบี้ย สีแดงรุก สีขาวหลบ สีแดงเดินม้า สีแดงเอาขุนไล่เรือ สีขาวรุกบ้าง สีแดงถอย สีขาวได้กินม้า สีแดงเอาโคนไล่ สีขาวถอยโคน สีแดงขยับเรือ สีขาวเดินขุนเตรียมหนี สีแดงใช้โคนกิน สีขาวกิน สีแดงใช้เรือ สีขาวครับกินเบี้ยหงาย สีแดงกิน สีขาวจึงใช้เรือกินอีกครั้ง สีแดงขยับขุน สีขาวถามต่อ สีแดงไม่แลก สีแดงรุก สีขาวปิด สีขาวรุก สีแดงหลบ สีแดงเอาเรือมากด สีขาวดันโคนไปรุก สีแดงถอย สีขาวเริ่มบีบพื้นที่ สีแดงเดินเบี้ย สีขาวกิน จากนั้นเริ่มนับนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สีขาวจึงปิดเกม รุก จน